กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ kanyakorn 29 วันนี้เราจะมาเพื่อนๆ มาเข้าห้องครัวตำมะละกอใส่แครอทค่ะ ตำกินแซ่บๆ กันเลยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ แล้วก็มีทางนี้ก็สิเป็นต้มเปื่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ไง ต้มเนื้อเปื่อยใส่มะนาวค่ะ ต้มเนื้อใส่มะนาวกันนะ กำลังเดือดพรุดๆ เลยทีเดียว ไปค่ะ เราไปตำส้มตำกันจ้าที่รัก แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ สวยค่ะ เหยาะเครื่องให้เข้ากัน ใส่มะละกอลงไปค่ะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ มาค่ะ มาแล้ว เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ มาทานด้วยกันจ้า กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ยายกรพาพี่น้องมากินส้มตำนะคะ ใส่แครอทนะคะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านนี้เฮาก็สิมีต้มนะคะ ต้มเนื้อเปื่อยนะคะ ยายกรขอตักแป๊บนึงนะที่รักนะ ต้มเนื้อเปื่อยค่ะ อันนี้ ร้อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนๆ เลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ เทน้ำลงไปหน่อย ซดน้ำร้อนๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งนี้ต้มเนื้อเปื่อยก็สิเป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ บ่ได้เห็นน้ำนำดอกพี่น้อง มันสิหกจ้ะ กินร้อนๆ เลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ บ่เว้าหลายยายห่าง ลงมือทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ยายกรขออนุญาตใช้มือนะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ กับหัวแรดิชค่ะ กรอบ หัวแรดิชกรอบมากค่ะ อร่อย ลูกเล็กๆ อุ๊ย กินคำละหัวไปเลย ผักแกล้ม ผักแกล้มค่ะ ประมาณนี้เลย อร่อยทีเดียวเชียวค่ะ กินอย่างนี้เลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากนะคะ ผักล้วนๆค่ะ อร่อยมาก ผักอันนี้บ่หืนจักเม็ดค่ะ กรอบหวานนะคะ ไม่รู้มาจากที่ไหนนะเพื่อนนะ กรอบหวานอร่อยมากค่ะ มันสุดยอดแล้ว นะคะ อร่อยอย่าบอกใครจ้ะ ลุยต่อสลับแซ่บพี่ค่ะ มา ประมาณนี้เลยพี่น้อง เมนูนี้ถูกใจสำหรับคนชอบผักนะคะ กินคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สุดยอดแล้ว ตอนนี้ต้นกระเทียมยักษ์ค่ะ เอาไหม นี่กระเทียมยักษ์ค่ะ กัดเลย สุดยอด มันอร่อยที่สุดแล้ว เอาค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะคะ เผื่อยายกรจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมา เป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะคะ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอไปจัดการหลังไมค์นะคะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะที่รักทุกคน บ๊ายบายค่ะ